โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดโดย
มาแล้ว ครับ
ที่รองรับ
ขบวน รถท้องถิ่น ขบวน ที่สี่หนึ่งเก้า จากต้นทางสถานี นครราชสีมา ปลายทาง สถานี อุบลราชธานีนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีกระสังไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หนองเต็งลำชีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ออกแล้วนะฮะ สำหรับขบวนรถท้องถิ่น ขบวนที่สี่หนึ่งเก้า กำลังออกจากสถานีกระสัง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่สี่หนึ่งเก้า ออกจากสถานีกระสังไปแล้วนะครับ